โอเคครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ ท่านผู้บริหารแล้วก็คณาจารย์มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นทุกๆคน รวมไปถึงนักศึกษาป.โทนะครับ สาขาบริหารการศึกษาและก็หลักสูตรและการสอนโอเคครับอ่ะขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงครับ ผมดรพรพลนะครับ มีโอกาสได้มารับผิดชอบในรายวิชาการบริหารวิชาการ และก็ประกันคุณภาพทางการศึกษาโอเค ซึ่ง ตอนนี้ครับ ผมดรพรพลครับอาจารย์ต้องขอเรียกว่าอาจารย์ต้องแล้วกันง่ายๆอาจารย์ต้องก็คือตอนนี้ก็ได้มานั่งตรวจใช่ไหมตรวจการบ้านของ นักศึกษาป.โทที่ส่งกันมาโอ้โหแต่ละคนเขียนได้ดีมากเลย อาจารย์ให้การบ้านอยู่2งานใช่ไหมครับงานที่ 1 ก็คือว่า คิดยังไงพวกเราคิดยังไงว่าคนที่จะเป็นผู้บริหารที่เก่งเนี่ยครับ มันจะต้องมาจากการสอนที่เก่งโอเคไหมอันที่ 2 ก็คือในเรื่องของสมมุติถ้าเรามีโจทย์ว่าโอเคเรามีนักเรียนอยู่ 20 คนนะครับ20 คนนะที่ต่างกันหมดเลยใช่ไหมแล้วเราจะทำยังไงจัดการเรียนการสอนยังไง ประเมินผลยังไงเพื่อให้ 20 คนนี้ ตามมาตรฐานให้ได้โอ้โหเป็นโจทย์ที่แบบโอ้โหแต่ละคนตอบได้ดีโอเคนะครับแต่ข้อหนึ่งข้อแรกอาจารย์ขออนุญาตเสริมนิดนึงครับคือว่าถามว่าเกี่ยวไหมต้องสอนเก่งหรือจะเป็นผู้บริหารที่เก่งอาจจะไม่ครับ เราลองเปรียบเทียบเหมือนนักกีฬาครับ ถามว่านักกีฬาคนนี้เก่งแต่ถามว่าถ้าคนนี้ไม่ซ้อม คำว่าไม่ซ้อมคือการว่าไม่หาความรู้เพิ่มเติม ยังไงก็ไม่เก่ง โอเคไหมครับแต่ถ้าสมมุติโอเคเราเป็นครูที่เก่งแล้วโอเคไหมสมมติเป็นครูที่เก่งแล้วแล้วเราหาความรู้เพิ่มเติมเหมือนกันก็คือเป็นนักกีฬาก็คือไปซ้อมฝึกซ้อมเยอะอะไรเงี้ยทั้งร่างกายอะไรต่อมีอะไรเนี่ย นั่นแหละครับมันก็จะมีโอกาสเป็นผู้บริหารที่เก่งได้โอเคนะครับแต่ถามว่าสอนไม่เก่งอาจจะมีโอกาสไหมถ้าเขาฝึกฝนถ้าเขาซ้อม ก็ตามกันทันโอเคนะเพราะฉะนั้นมันไม่มีหลักสูตรมันไม่มีอะไรตายตัวโอเคไหมอ่ะอย่างข้อ2เนี่ยอาจารย์ได้มาดูและอาจารย์ก็คัดเลือกนะครับว่าโอ้โหแต่ละคนที่เขาเขียนมาดีๆเนี่ย เป็นยังไงก็ อยากจะให้เป็นถือว่าเป็นของขวัญแล้วกันนะชื่อเพลงว่าของขวัญถามว่ามันเกี่ยวอะไรก็คือว่าจะมีนักศึกษาป.โทในคลาสนี้ครับเขาขอเพลงนี้มานะครับซึ่งอาจารย์ก็อ่ะโอเคเดี๋ยวอาจารย์ต้องจัดให้ครับเพลงที่ชื่อว่าของขวัญแล้วก็ได้ร่วม featuring กับ มีนักเป็นคุณครูครับครูส้มแล้วกันขออนุญาตแนะนำตัวครับครูส้มครับเป็นเจ้าของโรงเรียนดนตรีนะครับแล้วก็ได้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะแชทหาอาจารย์ขอหนูไอ้นี่ด้วยนะ featuring ด้วยขอ cover ด้วยเราก็แบบโอ้โหได้เลยครับอาจารย์ครูส้มนี่ก็รับผิดชอบในต้อง part เปียโนครับเราก็เอา part เปียโนมาผสมกับเพลงของขวัญครับอาจารย์ต้องจะรับผิดชอบในเรื่องของ part ที่มันเป็นของเบสแล้วก็เป็นกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งอาจารย์จะบอกให้ครับว่านี่แหละครับถามว่าสิ่งที่อาจารย์ทำได้ มันไม่ใช่เกิดมาจากความเก่งหรือความอะไรครับมันเกิดจากการที่เรา ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมครับ ไอ้เรื่องเนี้ย การที่เราจะทำเป็นเรื่องของเพลงได้อัดวิดีโอได้ตัดต่ออะไรต่อมีอะไรได้มันก็ต้องอยู่ที่เราขวนขวายครับ เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ครับมันทำให้ เด็กๆทำให้นักศึกษาเห็นครับว่าโอเคสิ่งที่เราทำเราตั้งใจให้เท่าไหน โอเคนะครับ ตอนนี้ครับก็ขออนุญาต cover กับ การบ้านที่แต่ละคนนะได้ส่งมาโหที่เขียนดีๆอะไรเงี้ยคนไหนที่เขียนที่ยังไม่ได้ลงในนี้อย่าไปน้อยใจนะถือว่าเราอาจจะยังไม่ครบประเด็นอะไรเงี้ยแต่คนที่ตรงเนี้ยถือว่าเฮ้ยเยี่ยม โอกาส A น่าจะมาโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะให้ทุกๆคนครับ ค่อยๆนะครับอาจารย์จะมีอยู่หลายๆเพลงนั่นแหละอาจารย์ก็จะเอาพวกการบ้านอะไรของพวกเราเนี่ยครับเอามาอันไหนที่ตรวจแล้วดีมากเนี่ยเราก็จะเอามาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูแล้วก็เป็นการประเมินด้วยนะว่าคนที่มีรูปเนี่ยเฮ้ยมีในเนี้ยครับน่าจะ A นะโอเคนะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนนะครับ ตั้งใจกันทำนะครับทำงานให้ work เลยโอเคนะและยังไงไปเจอกันในเพลงนี้ครับแล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์ส้มด้วยนะครับอาจารย์ส้มนี่เรื่องของคีย์บอร์ดแล้วก็อาจจะมีในตรงท่อนโซโล่จะเป็นของฟลุตนะครับเครื่องเป่าโอ้โหเยี่ยมมากเลยโอเคไปดูกันดีกว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะโอเคไปเลย
มีเรื่องราวมากมายที่ไม่มีใครได้ฟัง คำพูดนับร้อยพันที่ต้องการเอื้อนเอ่ยไม่ว่าจะนานสักเท่าไร ยังยืนยันคำเดิมเสมอไม่เคยเปลี่ยน เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ โอ้ เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ โอ้โห มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกันมากแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไปโอ้โห โอ้โห แค่เธอกับฉัน และนับจากนี้ไป ทุกเรื่องราวที่ได้ฟัง คำพูดทุกถ้อยคำที่คอยย้ำเตือนใจไม่ว่าจะไกลสักเท่าไร เพียงมีเธอคนดีอย่างนี้ไม่ไหวหวั่น เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ โอ้ เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ โอ้โห มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกันมากแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไปโอ้โห โอ้โห แค่เธอกับฉัน เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ โอ้โห เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ โอ้โห มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกันมากแค่ ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไปโอ้ โอ้ แค่เธอกับฉัน โอ้ จะมีแต่สองเราต่อจากนี้ แค่เธอกับฉัน